สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ driveIQ ช่องที่นำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์เทคโนโลยีและอนาคตของการขับขี่วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มาแรงมากในตอนนี้นั่นก็คือ BYD DOLPHIN รถยนต์พลังงานไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดจากจีนที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในประเทศไทย BYD DOLPHIN เป็นรถ EV ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเมืองโดยเฉพาะด้วยดีไซน์โค้งมนน่ารักทันสมัยมีกลิ่นอายของความเป็นมิตรแต่แอบแฝงความล้ำยุคอยู่ในทุกมุมมองแนวคิดการออกแบบ Ocean Aesthetics ทำให้เส้นสายของตัวถังดูไหลลื่นเหมือนคลื่นทะเลไฟหน้าเลดลากยาวรับกับเส้นด้านข้างกระจังหน้าปิดเรียบเนื่องจากไม่ต้องการระบายอากาศแบบรถเครื่องยนต์สันดาปล้ออัลลอย ขนาด 16-17 นิ้วให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินคลาส เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารของ DOLPHIN สร้างความประหลาดใจได้ไม่น้อยวัสดุตกแต่งและงานประกอบถือว่าทำได้ดีเกินความคาดหมายในช่วงราคานี้หน้าจอกลางขนาด 12 8 นิ้วเป็นแบบหมุนได้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงและภาพที่ตอบสนองได้ไวและลื่นไหลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตจอดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจนใช้งานง่ายเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์นั่งสบายรองรับสรีระได้ดี สำหรับขนาดของตัวรถที่ดูเล็กจากภายนอกแต่ภายในกลับโปร่งโล่งกว่าที่คิดเบาะหลังพับได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานแม้พื้นที่เก็บของด้านท้ายจะไม่ได้ใหญ่โตแต่ก็เพียงพอสำหรับชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะ DOLPHIN ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 70-150 แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นโดยรุ่น Extended Range ให้อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในราว 7 วินาทีเร็วพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองช่วงล่างเซ็ตมาค่อนข้างกระชับออกแนวสปอร์ตแต่ยังไม่ถึงกับกระด้าง จุดเด่นอีกอย่างคือแบตเตอรี่ Blade Battery ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BYD ที่มีชื่อเสียงเรื่องความปลอดภัยสูงความจุแบตอยู่ที่ประมาณ 30.7 ถึง 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งประมาณ 340 ถึง 427 กิโลเมตรต่อชาร์จรองรับชาร์จเร็วแบบ DC สามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ภายในเวลาเพียง 30 นาที ระบบความปลอดภัยใน BYD DOLPHIN ถือว่าจัดเต็มทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนรวมถึงกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถในเมืองเป็นเรื่องง่ายขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อพิจารณาภาพรวมแล้ว BYD DOLPHIN คือรถไฟฟ้าที่เหมาะสำหรับใครก็ตามที่ต้องการรถคันแรกที่ขับง่ายดูแลรักษาง่ายประหยัดค่าใช้จ่าย และมีฟีเจอร์ครบในราคาที่จับต้องได้ แน่นอนว่ามีจุดสังเกตบ้างเช่นพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่ไม่ใหญ่รวมถึงช่วงล่างที่อาจแข็งนิดๆบนถนนขรุขระแต่เมื่อเทียบกับราคาและสิ่งที่ได้ต้องยอมรับว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับรถ EV ในปีนี้ และนี่คือรีวิวจาก driveIQ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวของเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ในทุกๆ สัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ